เพื่อนๆจะพามาซ่อมหม้อหุงข้าวยี่ห้อตามนี้นะเพื่อนๆนะ ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะเพื่อนๆอาการเดิมๆนั่นแหละไฟไม่เข้าเดี๋ยว มันจะใช่ตัวเดิมเสียไหมมาดูกันนะเพื่อนๆเราคว่ำหน้าลงแล้วนะเพื่อนๆนะขันน็อตออกเรียบร้อย มาดูตัวเสียเลยนะเพื่อนๆนะ เอาง่ายๆเลยชี้ตัวเสียเลย อ้าวนี่คือเครื่องด้านในของนะเพื่อนๆนะ เครื่องด้านในตัวนี้ก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางๆนี่ที่หม้อมาตั้งแล้วมันดัน ดันลงมาทางนี้เนี่ยก็คือตัวนี้นี่ automatic สุกแล้วตัดนะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้เวลา เรากดนี่ เรากดสวิตช์นี่มันจะดันให้สวิตช์ตัวนี้ทำงาน ตัวที่สงสัยคือตัวนี้นะเพื่อนนะ เทอร์โมมันจะขาดไหมเดี๋ยวมาดูกันเอาตัวสงสัยก่อนนะเพื่อนนะรัดขั้นตอนเลยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ไม่ใช่ช่างก็ซ่อมได้นะ ขอให้รู้จักว่าจุดไหนอะไรยังไงพื้นฐาน นี่ เรามาวัดตัวนี้เลยนี่ก่อนเลยนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ ข้างในมันจะมีอุปกรณ์ ตัวนี้ปลอกตัวนี้เขาสวมไว้กันช็อตนะประมาณว่า เราจะถอดออกมาดูเลย ขันน็อตออกมาเราถอดออกมาดูเลย นี่ไงตัวของมันเราก็วัดเลยนะเพื่อนๆถ้าไม่ถอดเราก็วัดไม่ได้เพราะว่าปลอกมันยังสวมอยู่ เราวัดเลยว่ามันขาดไหม วัดก็คือวัดฝั่งนี้กับฝั่งนี้ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งหรือคูณสิบก็ได้ เพราะว่าเราถอดออกมาจากวงจรแล้ว อ่ะมิเตอร์อ่ะเห็นไหมเพื่อนอ้าวเดี๋ยววัดเลยดูไปด้วยกันเลยนะ ขาดไหมเอามิเตอร์แตะกันก่อนนะก่อนจะวัดนะ ชึ่งอ่าเห็นไหมเพื่อนเนี่ยขาดเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะเพื่อนๆนะ ค่าของเขานะตัวนี้นะ ร้อยเก้าสิบสอง ซี สิบแอมป์นะเพื่อนๆนะ อ้าวใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆอันนี้เราบัดกรีเลยนะ เวลาบัดกรีนะเพื่อนๆจะแนะนำเพิ่มเติมให้หา สำลีหรือกระดาษทิชชู่นี่ชุบน้ำมาหมุนๆพันๆไว้นะ เผื่อว่าความร้อนความร้อนที่เราบัดกรีเนี่ย มันจะย้อนเข้ามาหาตัวอุปกรณ์มันอาจจะ ขาดได้นะ เพราะว่าความร้อนตัวนี้มันร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบสองหรือเปล่านะ ที่มันทนได้ถ้ามันเกินร้อยเก้าสิบสองมันจะทำให้อุปกรณ์ตัวนี้เราขาดได้ ป้องกันไว้นะ แล้วเราก็เอานี้ใส่คืนเข้ามา นี่ปลอกกันช็อตให้รูดคืนมานะเพื่อนนะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ ใส่ยังไงก็ใส่เหมือนเดิม ขันน็อตเข้าไปมาดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ช่างก็ทำได้อ่ะเราก็ขันน็อตเข้าไป ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ ขันเข้าไป โอเค เบื้องต้นเรามาวัดดูก่อนนะเพื่อนๆนะ มิเตอร์ ให้เห็นไปด้วยกันเลยเราจะมากดสวิตช์ตัวนี้นะตอนเรา test นะเพื่อนๆนะ กดเหมือนเรากดสั่งให้มันทำงานนี่แหละนะ วัดปลั๊กวัดยังไงนี่คือเบื้องต้นจะเพิ่งเสียบไฟนะ นี่ เอามือจับเลยก็ได้ไม่เป็นไรแค่ตั้งคูณหนึ่งนะไม่เหมือนคูณสิบถ้าคูณสิบมันจะวิ่งตามมือเรา จับแล้วก็กดดูสวิตช์เปิดสวิตช์ชึบนั่นเห็นไหมเพื่อนคิมิเตอร์ขึ้นอันนี้พร้อมแล้วนะเนี่ย แต่มันยังไม่ล็อกต้องมีหม้อมาตั้งซะก่อนมันถึงจะล็อก อ้าวเราจะลอง ขันฝานี้เข้าไปแล้วก็จะมาทดสอบไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ อืม อ้าวขันเข้าไปนะครับเพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ เราจะเสียบปลั๊กทดสอบดูนะเพื่อนๆนะ นี่ เสียบปลั๊ก ไฟเข้าแล้วนะเพื่อนๆนะ ทีนี้เวลาเราทดสอบต้องเอาอะไรมา มาดันตรงนี้ไว้นะเหมือนเราเอาหม้อมาวาง เวลาเราพร้อมที่จะหุงหม้อมาวางมันก็จะมาดัน อย่างนี้ไม่ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันเรากดสวิตช์ไม่ลงนะเพื่อนนี่มันจะกดไม่ลงลงอยู่แต่เด้งขึ้น เราต้อง ทำเหมือนเอาหม้อมาวางแล้วก็กดเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเนี่ยสักครู่จะร้อนนะแล้วสัมผัสดู สัมผัสดูพื้นผิวของแผ่นฮีตเตอร์เนี่ยถ้ามันร้อน ก็แสดงว่าผ่านนะคงไม่มีเข้ามาทดสอบนะเพื่อนๆนะถอดปลั๊ก โอเคนะเพื่อนๆเป็นแนวทาง